คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คืออะไร คือพลังกำลังที่สามารถเขย่าแผ่นดินให้สะเทือนได้ หรือคือกองทัพที่เกรียงไกรที่สยบศัตรูได้ราบคาบ และถ้าผมบอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งเหล่านั้น พลังที่สามารถเปลี่ยนอสูรร้ายที่กินคนเป็นอาหาร ให้กลายเป็นเทพผู้พิทักษ์ได้ในชั่วข้ามคืน คุณจะเชื่อไหมครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้าสู่รายการเล่าธรรมนำทาง พอดแคสต์พื้นที่ที่เรื่องเล่าเก่าแก่กว่า สองพัน ปี จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางใจในโลกยุคใหม่ที่วุ่นวายครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่พุทธกาล ไปพบกับการเผชิญหน้าครั้งประวัติศาสตร์ ที่โลกต้องจารึก ระหว่างอาฬวกยักษ์ เจ้าแห่งความโกรธเกรี้ยวผู้มีฤทธิเดชไร้ขีดจำกัด กับบุรุษผู้เดินทางมาเพียงลำพังด้วยมือเปล่า แต่เปี่ยมด้วยอาวุธที่มองไม่เห็น นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ตำนานปรัมปราครับ แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่ส่องสะท้อนยักษ์ที่ซ่อนอยู่ในใจเราทุกคน ยักษ์ที่ชื่อว่า โทสะ และความยึดมั่นถือมั่น วันนี้เราจะมาดูกันว่า พระพุทธองค์ทรงปราบยักษ์ตนนี้ด้วยวิธีใด และเราจะนำวิธีนั้นมาปราบความทุกข์ในใจเราได้อย่างไร เตรียมใจให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ แล้วเดินทางเข้าสู่ป่าต้องห้ามแห่งนครอาฬวีไปพร้อมกันเลยครับ
เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นณนครที่ชื่อว่า อาฬวี เมืองที่เคยงดงามและอุดมสมบูรณ์ ภายใต้การปกครองของพระเจ้าอาฬวกะ กษัตริย์ผู้มีความสามารถและรักการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง โชคชะตาได้เล่นตลกกับพระองค์ ขณะที่กำลังเสด็จประพาสป่า สายพระเนตรของพระองค์ก็ไปสะดุดเข้ากับ กวางทองตัวหนึ่ง ขนของมันเหลืองอร่ามดังทองคำบริสุทธิ์ วิ่งปราดเปรียวราวกับภาพลวงตา ด้วยความอยากได้ใคร่มี หรือที่ทางธรรมเราเรียกว่า ตัณหาที่เข้าครอบงำจิตใจ พระองค์ทรงควบม้าไล่ตามกวางตัวนั้นไปอย่างไม่ลดละ โดยหารู้ไม่ว่า กวางทองผู้นั้นกำลังล่อลวงพระองค์เข้าสู่เขตแดนแห่งความตาย ม้าทรงพาพระองค์ลึกเข้าไป ลึกเข้าไป จนกระทั่งบรรยากาศรอบกายเปลี่ยนไป แสงแดดที่เคยสดใสกลับหม่นหมอง ต้นไม้บิดเบี้ยวผิดรูปทรง และความเงียบสงัดที่น่าขนลุกก็เข้ามาแทนที่ พระองค์ทรงหยุดพักใต้ต้นไทรใหญ่ด้วยความเหนื่อยล้า แต่แล้วพื้นดินก็สั่นสะเทือน
เงาทะมึนขนาดมหึมาทาบทับลงมา อาฬวกะยักษ์เจ้าของป่าผู้เหี้ยมโหดปรากฏกายขึ้น ดวงตาแดงฉานบั่นไฟบรรลัยกัลป์ เขี้ยวโง้งยาวเฟื้อย มันคว้าจับพระเจ้าอาฬวกะไว้ราวกับตุ๊กตาตัวจ้อย วินาทีนั้น ความเป็นกษัตริย์ไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้ามัจจุราช ด้วยความกลัวตายสุดขีด พระราชาผู้ยิ่งใหญ่กลับยอมจำนนต่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอด พระองค์รีบยื่นข้อเสนอที่น่าละอายที่สุด ท่านผู้ยิ่งใหญ่ไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วข้าสัญญาว่าจะส่งมนุษย์มาให้ท่านกินเป็นอาหารทุกวัน พร้อมกับสำรับกับข้าวอย่างดี ยักษ์แสยะยิ้มเย็นเยือกก่อนจะประทับตาสัญญาเลือดว่า ตกลง แต่จำไว้ หากวันไหนอาหารของข้าขาดไป ข้าจะบุกไปกินเจ้าและคนทั้งเมืองให้หมด
ท่านผู้ฟังครับ การตัดสินใจที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวเพียงชั่ววูบ กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ยาวนานถึง สิบสอง ปีเต็ม นครอาลวีที่เคยสดใส บัดนี้ปกคลุมด้วยเมฆหมอกแห่งความหวาดกลัว พันธสัญญาเลือดเริ่มต้นขึ้น แรกเริ่ม ราชสำนักส่งนักโทษประหารไปเป็นเหยื่อสังเวย แต่เมื่อนักโทษหมดคุกเพราะไม่มีใครกล้าทำผิดอีกต่อไป ความตายจึงคืบคลานเข้าสู่บ้านเรือนของชาวบ้านตาดำๆ วิธีการที่โหดร้ายที่สุดถูกนำมาใช้ นั่นคือการจับสลาก ลองจินตนาการดูนะครับ พ่อแม่ที่ต้องนั่งกอดลูกน้อยด้วยใจสั่นเทา ภาวนาอย่าให้ชื่อบนแผ่นไม้เป็นชื่อลูกของตน แต่ทุกวันต้องมีเด็กหนึ่งคนที่ถูกพรากไป เสียงร้องไห้ระงมไปทั่วเมือง ความทุกข์แสนสาหัสกัดกินหัวใจประชาชน ทุกคนอยู่ด้วยความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าความตายจะมาเคาะประตูบ้านเมื่อไหร่ และแล้วกฎแห่งกรรมก็ทำงานอย่างเที่ยงตรง ไม่เว้นแม้แต่พระราชา วันสุดท้ายของการส่งเหยื่อสังเวย สลากใบสุดท้ายถูกหยิบขึ้นมา และชื่อที่ปรากฏบนนั้นคือ อาฬวกะกุมาร พระโอรสเพียงพระองค์เดียวของพระเจ้าอาฬวกะเอง หัวใจของคนเป็นพ่อแทบแตกสลาย วินาทีนั้นพระองค์คงตระหนักได้ว่า ความรักตัวกลัวตายของพระองค์ในอดีต ได้ย้อนกลับมาทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต นี่แหละครับที่เขาว่ากงเกวียนกรรมเกวียน เวรย่อมระงับไม่ได้ด้วยการสร้างเวรเพิ่ม ในขณะที่ความมืดมิดสิ้นหวังกำลังปกคลุมนครอาลวีจนมิด ทางออกดูเหมือนจะตีบตัน แต่หารู้ไม่ว่าในอีกมุมหนึ่งของโลก ณ วัดพระเชตวัน แสงสว่างแห่งเมตตากำลังทอประกายขึ้นแล้ว พระพุทธองค์ทรงรับรู้ถึงวิกฤตนี้แล้ว และกำลังจะเสด็จมา ในขณะที่ชาวเมืองกำลังสิ้นหวัง ณ วัดพระเชตวัน พระพุทธองค์ได้ทรงแผ่ขายพระญาณ ตรวจดูสัตว์โลกในยามรุ่งสาง และภาพที่ปรากฏในข่ายพระญาณนั้น ไม่ใช่แค่ความโหดร้ายของอาฬวกยักษ์ แต่ทรงมองทะลุเปลือกนอกอันก้าวร้าว เข้าไปเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่ซ่อนอยู่ลึกสุดใจของยักษ์ตนนี้ พระองค์ทรงทราบทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่การปราบปีศาจ แต่คือการเจียระไนเพชรในตม พระพุทธองค์ตัดสินใจเสด็จไปยังป่าต้องห้ามเพียงลำพัง ทุกย่างก้าวที่พระบาทสัมผัสพื้น ป่าที่เคยน่าสะพรึงกลัว กลับสงบลง ราวกับธรรมชาติกำลังก้มกราบต้อนรับ เมื่อเสด็จถึงวิมานต้นไทร พระองค์มิได้ทรงยืนรอขออนุญาต แต่กลับเสด็จขึ้นไปประทับนั่งบนบัลลังก์แก้วของยักษ์อย่างสงบเยือกเย็น การกระทำนี้ไม่ใช่การท้าทายแบบนักเลงนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณที่ประกาศว่า บัดนี้ธรรมะได้อยู่เหนืออำนาจมืดแล้ว และแล้วเจ้าของวิมานก็กลับมา อาฬวกยักษ์เห็นสมณะแปลกหน้านั่งอยู่บนที่ของตน ความโกรธที่เดิมทีก็มากอยู่แล้ว บัดนี้พุ่งทะลุปรอท มันคำรามลั่นป่า เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไง มานั่งบนบัลลังก์ของข้า แทนที่พระพุทธองค์จะหวาดกลัว พระองค์กลับนั่งนิ่ง ประดุจขุนเขาที่ไม่สะเทือนเพราะแรงลม ความนิ่งนี้นะครับ คืออาวุธชิ้นแรกที่ทำให้อาฬวกยักษ์เสียศูนย์ เพราะในชีวิตมันไม่เคยมีใครกล้าสบตาแบบนี้มาก่อน การเผชิญหน้าครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนกับยักษ์ แต่คือการประชันกันระหว่างไฟแห่งโทสะกับน้ำแห่งเมตตา
เมื่อความโกรธครอบงำ อาฬวกยักษ์จึงเปิดฉากโจมตีด้วยอิทธิฤทธิ์ทั้งหมดที่มี มันบันดาลให้เกิดพายุหมุนที่รุนแรง ขนาดถอนต้นไม้ได้ทั้งป่า หวังจะพัดสมณะรูปนี้ให้ปลิวไปสุดขอบโลก แต่เชื่อไหมครับ แม้แต่ชายจีวรของพระพุทธองค์ก็ยังไม่ไหวติ่ง เมื่อลมไม่ได้ผล ยักษ์จึงเสกหาฝนสาตราวุธ ทั้งหอก ดาบ และก้อนหินยักษ์ให้ตกลงมาใส่พระพุทธองค์ แต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ทันทีที่อาวุธเหล่านั้นเข้าใกล้พระวรกาย พวกมันกลับกลายสภาพเป็นดอกไม้ทิพย์และเครื่องหอมร่วงหล่นลงมาบูชาพระองค์แทน แม้แต่ไม้ตายก้นหีบอย่างทุสสาวุธ ท่าอาถรรพ์ที่ว่ากันว่า โยนใส่ใครก็วอดวาย กลับตกลงมาเป็นเพียงผ้าเช็ดเท้าแทบพระบาท เมื่อกำลังกายใช้ไม่ได้ผล ยักษ์จึงเปลี่ยนมาเล่นสงครามประสาท เจ้าจงลุกออกไป ยักษ์ทะคอกสั่ง พระพุทธองค์ทรงลุกเดินออกไปอย่างว่าง่าย ยักษ์เห็นดังนั้นก็นึกกระหยิ่มใจ สั่งให้กลับเข้ามา พระองค์ก็เดินกลับเข้ามา ทรงทำตามคำสั่ง เข้า ออก อยู่ถึงสามรอบ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระองค์ไม่ได้ดื้อรั้น แต่ทรงมีความอ่อนโยนและยืดหยุ่น แต่พอถึงรอบที่สี่ เมื่อยักษ์สั่งให้ออกไปอีก พระพุทธองค์กลับตรัสด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่า เราไม่ออก ท่านจะทำอะไรก็เชิญเถิด วินาทีนั้น ยักษ์ตระหนักได้ทันทีว่า สมณะผู้นี้ไม่ได้อ่อนแอ แต่เลือกที่จะโอนอ่อนผ่อนตามเพื่อลองใจ และเมื่อถึงเวลาต้องยืนหยัด ก็ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้ นี่คือชั้นเชิงทางจิตวิทยาที่เหนือชั้นกว่ามาก เมื่อทำอะไรไม่ได้ ยักษ์จึงงัดไพ่ใบสุดท้ายออกมา นั่นคือการท้าประลองปัญญา
อาฬวกยักษ์แสยะยิ้มแล้วขู่ว่า ดี ถ้าเจ้าไม่ออก ข้าจะถามปัญหาเจ้า ถ้าเจ้าตอบไม่ได้ ข้าจะฉีกหัวใจเจ้าออกมา นี่คือเดิมพันด้วยชีวิตครับ และคำถามที่ยักษ์ถามไม่ใช่เรื่องไก่กา แต่เป็นคำถามปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง ซึ่งสะท้อนสิ่งที่สัตว์โลกแสวงหา ยักษ์ถามว่า อะไรคือทรัพย์เครื่องปลื้มใจที่ประเสริฐที่สุดของบุรุษ ในใจยักษ์คงคิดถึงทองคำ แก้วแหวนเงินตรา เพราะนั่นคือสิ่งที่มนุษย์ยอมตายเพื่อให้ได้มา แต่พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ศรัทธาคือทรัพย์ที่ประเสริฐที่สุด อุปมาดั่งทรัพย์สินเงินทองเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า พอแดดออกก็เหือดแห้งหายไป หรือโจรก็ขโมยได้ แต่ศรัทธาคือความเชื่อมั่นในความดี เป็นทรัพย์ภายในที่ฝังลึกในจิตวิญญาณ ไม่มีใครขโมยไปได้ และเป็นต้นทุนที่จะนำไปต่อยอดสร้างความดีงามได้ไม่รู้จบ ยักษ์ถามต่อ รสอะไรที่ยอดเยี่ยมกว่ารสทั้งปวง พระพุทธองค์ตอบว่า สัจจะ คือรสที่ยอดเยี่ยมที่สุด อุปมาดั่ง อาหารรสเลิศ กินเข้าไปแล้วก็อิ่มชั่วคราว ทิ้งไว้นานก็บูดเน่า แต่ความจริงนั้นบริสุทธิ์ และเป็นอมตะ วาจาจริงอาจจะไม่ถูกหูในตอนแรกเหมือนยาขม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผลของมันจะหอมหวาน และยั่งยืนยิ่งกว่าน้ำผึ้งใดๆ ยักษ์เริ่มทึ่ง แต่ยังไม่ยอมแพ้ ถามคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คนเราจะมีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดได้ ต้องเป็นอยู่อย่างไร คำตอบของพระพุทธองค์นั้น สั้นกระชับ แต่สะเทือนเลื่อนหลั่น ชีวิตที่อยู่ด้วยปัญญา คือชีวิตที่ประเสริฐที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวย ไม่ใช่ชีวิตที่มีอำนาจล้นฟ้า แต่อยู่ด้วยความรู้เท่าทันโลก รู้เท่าทันใจตนเอง เหมือนคนที่มีคบเพลิงในมือ เดินฝ่าความมืดอย่างไรก็ไม่หลงทาง คำตอบเหล่านี้เปรียบเสมือนค้อนปอนที่ทุบทำลายกำแพงอวิชชาของยักษ์ทีละชั้น จนเริ่มมองเห็นแสงสว่างรำไร
เมื่อปัญญาเริ่มเปิด อาฬวกยักษ์จึงถามคำถามชุดสุดท้าย ซึ่งไม่ใช่คำถามเพื่อลองภูมิอีกต่อไป แต่เป็นคำถามจากผู้ที่กำลังจมน้ำและต้องการหาทางรอด ยักษ์ถามถึง วิธีการที่จะพาตัวเองพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์ที่วนเวียนนี้ คำถามคือ บุคคลจะข้ามโอคะได้อย่างไร จะข้ามอนบได้อย่างไร จะล่วงทุกข์ได้อย่างไร และจะบริสุทธิ์ได้อย่างไร คำศัพท์อาจจะฟังดูยาก แต่โอคะและอนบเปรียบเหมือน น้ำท่วมใหญ่และมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งก็คือ กิเลสและความเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองครับ พระพุทธองค์ทรงมอบแผนที่สี่ทิศให้แก่ยักษ์ ดังนี้ครับ บุคคลจะข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา อุปมาดัง เวลาเราตกอยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวที่มองไม่เห็นฝั่ง ศรัทธาเปรียบเหมือนเชือกเส้นใหญ่ที่โยนลงมา ถ้าเราเชื่อมั่นและคว้าจับเชือกนั้นไว้แน่น ไม่ปล่อยมือ เราก็จะไม่ถูกกระแสน้ำพัดหายไป บุคคลจะข้ามอนบได้ด้วยความไม่ประมาท อุปมาดั่ง การว่ายน้ำข้ามทะเลต้องมีสติ ตื่นตัวตลอดเวลา ถ้าเผลอหลับหรือประมาทเพียงวินาทีเดียว ก็อาจจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งได้ บุคคลจะล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร อุปมาดั่ง การขุดเจาะอุโมงค์ลอดภูเขาหิน ต้องใช้แรงกายแรงใจตอกสกัดไปเรื่อยๆ หยุดไม่ได้ ความเพียรคือแรงขับเคลื่อนที่จะพาเราทะลุอุปสรรคไปสู่อิสรภาพ บุคคลจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา อุปมาดั่ง ทองคำที่เปื้อนโคลน จะล้างด้วยน้ำเปล่าอาจไม่ออกหมด ต้องใช้ไฟหลอมเพื่อแยกสิ่งเจือปน ปัญญาคือไฟที่เผาผลาญความโง่เขลา อวิชชา จนเหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อสิ้นเสียงพระธรรมเทศนา ความสงสัยทั้งปวงของยักษ์ก็มลายหายไป เหมือนเมฆหมอกที่ถูกแสงอาทิตย์ยามเช้า ขับไล่จนหมดสิ้น ท่านผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเอง สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดก็ได้เกิดขึ้น ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เหาะเหินเดินอากาศ แต่เป็นปาฏิหาริย์แห่งการเปลี่ยนใจ ม่านหมอกสีดำแห่งความไม่รู้ อวิชชา ที่ปกคลุมใจของอาฬวกยักษ์ มานับร้อยนับพันปี ได้ถูกฉีกขาดลงด้วยแสงแห่งธรรม ดวงตาที่เคยเห็นแต่เหยื่อ บัดนี้ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมา จิตของยักษ์ผู้โหดร้ายได้ยกวูบขึ้นสู่กระแสความบริสุทธิ์ บรรลุเป็นพระโสดาบัน บุคคลผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ร่างกายที่เคยเกร็งเครียดด้วยความโกรธ ค่อยๆผ่อนคลายลง แววตาที่เคยลุกโชนดั่งไฟนรก กลับกลายเป็นแววตาที่ชุ่มเย็นเหมือนบ่อน้ำใส รอยยิ้มอำมหิต เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแห่งความเมตตา อาฬวกยักษ์ทรุดกายลง ไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้ต่อกำลัง แต่ยอมจำนนต่อความดีงาม มันก้มลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธองค์ด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง พร้อมเปล่งวาจาประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ยอมรับพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นี่คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ครับ ยักษ์ที่คนทั้งเมืองหวาดกลัว บัดนี้ได้ตายไปจากโลกแล้ว เหลือเพียงยักษ์ผู้มีศีล ที่พร้อมจะเป็นผู้พิทักษ์ธรรม นี่สอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าอดีตเราจะเคยทำผิดพลาดหรือเลวร้ายแค่ไหน เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตื่นรู้ และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในวินาทีปัจจุบัน
รุ่งสางของวันใหม่ ขณะที่ป่ายังปกคลุมด้วยหมอกจางๆ ขบวนเสด็จของพระเจ้าอาฬวกะได้เดินทางมาถึงเขตวิมานยักษ์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความหดหู่และสิ้นหวัง เพราะพระองค์ทรงนำอาฬวกะกุมาร พระโอรสองค์น้อย มาส่งเป็นเครื่องสังเวยตามสัญญา หัวอกคนเป็นพ่อ พระองค์คงคิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นหน้าลูก ทหารและข้าราชบริพารต่างก้มหน้าด้วยความเศร้าสลด เตรียมใจที่จะได้เห็นภาพสยดสยองของยักษ์ร้ายฉีกกินเนื้อ แต่ทันทีที่มาถึง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้ากลับทำให้ทุกคนต้องตะลึงจนแทบหยุดหายใจ แทนที่จะเห็นยักษ์คลุ้มคลั่ง พวกเขากลับเห็นภาพของอาฬวกะยักษ์กำลังคุกเข่าอยู่อย่างนอบน้อมเบื้องหน้าของพระพุทธเจ้า และในอ้อมแขนของยักษ์นั้นไม่ได้มีอาวุธ แต่กำลังประคองร่างของพระกุมารน้อยไว้อย่างทนุถนอม อาฬวกะยักษ์ผู้กลับใจ ได้ส่งมอบพระกุมารคืนให้แก่พระราชา ราวกับจะบอกว่า สัญญาเลือดนั้นได้จบลงแล้ว พระเจ้าอาฬวกะทรงวิ่งเข้าไป ไม่ใช่แค่ไปรับลูก แต่พระองค์ทิ้งศักดิ์ศรีของกษัตริย์ หมอบกราบแทบพระบาทพระพุทธองค์ด้วยน้ำตาแห่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากเดิมที่ทรงคิดว่าโลกนี้โหดร้ายและไม่มีทางออก บัดนี้พระองค์ได้เห็นแล้วว่า ธรรมะสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร และเปลี่ยนลานประหารให้กลายเป็นพื้นที่แห่งสันติภาพได้อย่างน่าอัศจรรย์ ณ กลางป่าต้องห้ามที่เคยน่ากลัวที่สุด บัดนี้ได้กลายเป็นห้องเรียนธรรมะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทที่ก้องกังวานไปในหัวใจของทุกคนว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ความรัก ความเมตตาเท่านั้นคือผู้ชนะที่แท้จริง
ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของนครอาฬวีจบลงอย่างมีความสุข นครที่เคยชุ่มไปด้วยน้ำตา กลับมาสดใสด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง เพราะธรรมะได้เข้าไปทำหน้าที่ชำระล้างจิตใจ แต่ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่านมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองครับ จริงๆ แล้ว อาฬวกยักษ์ไม่ได้หายไปไหน และไม่ได้มีอยู่แค่ในตำนานเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน แต่มันยังคงซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ใช่ครับ มันซ่อนอยู่ในใจของเราทุกคน ยักษ์ตนนี้มีชื่อว่า โทสะและทิฏฐิมานะ มันคือตัวการที่ทำให้เราหน้าแดงเวลารถติด คือเสียงตะคอกเวลาเราไม่ได้ดั่งใจ หรือคือความเงียบที่เย็นชาเวลาเราโกรธใครสักคน ทุกครั้งที่เราปล่อยให้ความโกรธนำทาง เรากำลังสวมบทบาทเป็นอาฬวกยักษ์ที่ทำร้ายคนรอบข้างและกัดจินใจตัวเอง บทเรียนจากพระพุทธองค์ในวันนี้ สอนเราว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเอาชนะใครในโลก แต่คือการชนะใจตนเอง เมื่อใดที่ยักษ์ในใจท่านตื่นขึ้น อย่าไปสู้ด้วยความเกลียดชัง หรือกดข่มมันด้วยความรุนแรง แต่ให้ลองใช้อาวุธของพระพุทธเจ้าดูสิครับ หยุดนิ่งให้เหมือนขุนเขา มองด้วยความเข้าใจว่า ความโกรธคือไฟที่ถือไว้ก็ร้อนมือเปล่าๆ วางลงด้วยการให้อภัย
จำไว้นะครับ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ไฟไม่สามารถดับได้ด้วยน้ำมัน แต่ดับได้ด้วยน้ำเย็นแห่งความเมตตาเท่านั้น วันนี้ลองสำรวจดูนะครับว่า ท่านได้ให้อาหารยักษ์ในใจด้วยความหงุดหงิด หรือกำลังกล่อมเกลามันด้วยธรรมะ ถ้าเปลี่ยนยักษ์ร้ายให้กลายเป็นธรรมบาลผู้พิทักษ์ใจได้ ชีวิตของท่านจะเป็นสุขและประเสริฐที่สุด ดังคำตอบที่พระพุทธองค์ประทานไว้ สุดท้ายนี้ หากเรื่องราวของอาฬวกยักษ์ได้จุดประกายแสงสว่างเล็กๆในใจท่าน หรือทำให้ท่านวางความโกรธลงได้บ้างแม้เพียงชั่วขณะ ผมก็ถือว่าภารกิจของผมในวันนี้สำเร็จแล้วครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าธรรมะแบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวที่จะมาช่วยเล่าธรรมนำทางชีวิตคุณในตอนต่อไป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ หรือถ้าท่านมีวิธีปราบความโกรธฉบับส่วนตัว คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติเป็นเกราะป้องกันภัย และมีใจที่เบิกบานตื่นรู้ สวัสดีครับ